สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำคลิป ในหัวข้อที่ว่าไพ่อยากบอกอะไรนะคะวันนี้เราจะมาเช็คความรักความสัมพันธ์กันนะคะว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณในช่วงนี้นั้นเป็นอย่างไรนะคะ ก่อนอื่นเรามาขอเช็คพลังงานตัวตนของคุณและของเขากันก่อนเลยนะคะไพ่ใบแรกนะคะได้ Ace of Cups นะคะ ได้ Justice Four of Swords The Chariot The World นะคะ ในช่วงนี้นะคะ คุณและเขานะคะอาจจะมีความรู้สึกเหมือนอยากจะหยุดนิ่งๆนะคะ ไม่อยากเคลื่อนไหวใดๆนะคะ แต่ไม่ว่าอย่างไรแล้วนะคะ จะมีเหตุการณ์นะคะทำให้คุณและเขาในตรงนี้จำเป็นต้องมีการเคลื่อนไหว มีการลุกขึ้นมาทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง หรือมีเหตุการณ์ต้องเดินทาง เดินทางไกลก็ได้นะคะ หรือมีการโยกย้ายไปต่างสถานที่ในตรงนี้ก็เป็นได้นะคะ เพื่อเป็นการเติมเต็มในในรูปแบบต่างๆ รูปแบบในความรู้สึกหรือในรูปแบบของปัญหาต่างๆ เป็นการคลี่คลายในตรงนี้นะคะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นออยู่ในจุดที่สมดุล หรือถ้าเกิดเหตุการณ์ที่ไม่เข้าใจกันในตรงนี้ก็จะเข้าใจกันมากขึ้น โอเคกันมากขึ้น สถานการณ์ก็จะเข้าที่กันมากขึ้น หรือมีการเปลี่ยนแปลง ปรับเปลี่ยนกันมากขึ้นในตรงนี้นะคะ หรือในบางสถานการณ์นะคะ เหตุการณ์ในความรู้สึกในตรงนี้นะคะ รู้สึกดีต่อกันนะคะ แต่ว่าไม่พูดไม่คุยตรงนี้จะมีเหตุการณ์ได้ สื่อสารกันนะคะ มากขึ้น หรืออาจจะเป็นไปได้ไหมที่ว่าตัวคุณและเขาอาจจะเป็น ชาวต่างชาติเนาะคนละคนละภาษากันในตรงนี้ก็เป็นได้ แต่ในความต่างในความต่างภาษาในความต่างของเชื้อชาติ ในความต่างของนิสัยรูปลักษณ์อะไรตรงนี้นะคะ ไม่ได้เป็นอุปสรรคใดๆนะคะ แต่อาจจะทำให้ความสัมพันธ์ในครั้งนี้นั้นอาจจะดูนิ่งไปก็จริง แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างสามารถเข้ากันได้ดีนั่นเองนะคะ นี่คือพลังงานของคุณและเขานะคะ ในความสัมพันธ์นี้นะ ยังคงสามารถไปต่อได้อยู่นะคะ ในความสัมพันธ์นี้ แต่ว่าแต่เพียงแค่ว่าจากที่นิ่งในตรงนี้จะไม่นิ่งอีกต่อไปเท่านั้นเองนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยหยุดชะงักหรือไม่ได้พูดคุยกันในตรงนี้ก็จะได้พูดคุยกัน ได้เคลียร์ได้เคลียร์กัน และจากที่ไม่เข้าใจกันก็จะเข้าใจกันมากยิ่งขึ้น จากที่เคย ไม่สนใจ ไม่สบายใจหรือ เหมือนไม่สนิทกันในตรงนี้นะคะ ยังไม่รู้จักกันดีมากพอก็จะรู้จักกันดีมากพอนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะสำหรับคนโสดก่อนเลยนะคะ ในสถานะคนโสดนะ คนโสดเป็นอย่างไร คนโสดนะคะ จะต้องมีความพยายามนิดหนึ่งนะ มีมีความพยายามในความสัมพันธ์ มีความพยายามในการที่จะทำนะคะ ในพลังงานของคนโสดนะคะ อย่าคิดเยอะนะ อืมนะคะ อย่าคิดเยอะ แต่ว่ายังไงแล้วก็ให้พิจารณาเนาะ ก็คือในตรงจุดนี้ในสถานะคนโสดนะคะ ก็จะเป็น จะเป็นในรูปลักษณ์ที่เหมือนกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราบอกไปเนาะ ก็คือจากที่นิ่งไปหรือจากที่เคยโสดอยู่ในตรงนี้นั่นเองนะ ก็จะมีคู่เข้ามา หรืออาจจะมีเหตุการณ์ที่ จำต้องเดินทางในตรงนี้นะ ส่วนในตรงนี้นะคะ ส่วนคนโสดก็คือจะต้องมีความพยายามในการที่จะทำ ทำให้ก่อเกิดความคิด ความรู้สึกที่ดี และก็ความพึงพอใจ ก็คือทำอะไรยังไงก็ได้นะคะ ในรูปลักษณ์ของความสัมพันธ์ทำให้อีกฝ่ายหนึ่ง รู้สึกดีและก็พึงพอใจเราให้ได้ ประทับใจเราให้ได้ แล้วก็มีเหมือนกับเราต้องสร้างเราต้องทำนะคะ พยายามทำ สร้างสถานการณ์เกิดขึ้น สร้างความรู้สึกเกิดขึ้น สร้างทำให้เขานั้นประทับใจในตัวเรา แล้วก็สร้างจินตนาการให้ให้กับเขาในตรงนี้นะคะ ให้เขานั้นคิดถึงเราอยู่ตลอดเวลา แล้วก็มีความรู้สึกถึงเราให้ได้ในตรงนี้ คือสร้างความประทับใจ สร้างแรงบันดาลใจให้กับเขานั่นเองนะคะ ให้กับเขานั้นได้รู้สึกว่ามีเราอยู่แล้วมีความสุขนั่นเองนะคะ แล้วเราก็จะสุขสมหวังนะ ในสถานะของคนโสดนะคะ ต่อไปเป็นสถานะ คนคุยนะคะ เป็นสถานะคนคุย สถานะคนคุยนะคะ ไม่ว่าจะชัดเจนหรือไม่ชัดเจนจะเป็นยังไงเอ่ย สถานะคนคุย คนคุยนะคะ ตอนนี้ได้ The Devil นะ แล้วก็อ่าดีอยู่นะคะ ในความรักความรู้สึกในตรงนี้คือคนคุยดีอยู่นะ แต่ถึงแม้ว่าจะต้องใช้ระยะเวลา ที่จะต้องปรับความเข้าใจกันเล็กน้อยนะคะ ในตรงนี้เนาะ ในสถานะคนคุยนะคะ มีความรู้สึกดีต่อกัน แต่ว่าจะไปในลักษณะรูปแบบที่ช้าๆ อาจจะดูเหมือนไม่สนใจแต่รู้สึกดีนะคะ อาจจะก่อเกิดความกังวลเนื่องจากว่า ความช้าความนิ่งในตรงนี้เกิดขึ้น และก็ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งน้อยใจ หรือคิดเยอะคิดมากก็จริงก็ตาม แต่รูปลักษณ์ของความสัมพันธ์ยังคงดีอยู่นะคะ ในรูปแบบของ คนมี คนคุยนะคะ ในตรงนี้เนาะ และก็ในรูปลักษณ์ของความสัมพันธ์ที่ ไม่ชัดเจน ไม่ชัดเจนในตรงนี้ก็คือมีความมั่นคงนะคะ มีอารมณ์ มีความเป็นตัวตนของตนเอง รู้สึกว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้ไปต่อยาก จึงก่อให้เกิดความคิดเยอะคิดมาก และความสัมพันธ์ที่ชัดเจนแล้วล่ะคะ ก็จะก่อเกิดทำให้ความสัมพันธ์ในครั้งนี้นั้น สามารถที่จะไปต่อได้และความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้นั้น ก็จะ เดี๋ยวขอขยายในตรงนี้นิดนึงนะคะ อ่า จะก่อเกิดความคาดหวังนะคะ ก็คือในตรงนี้เราอาจจะคาดหวังในตัวตนของเขามากเกินไป หรือในความสัมพันธ์มากเกินไป ในรักครั้งนี้มากเกินไป จึงก่อให้เกิดความทุกข์ ความเครียด ความวิตกกังวล เนื่องจากว่าเรานั้นคาดหวังแล้วก็ ต้องการมากเกินไปนะคะ ในในในลักษณะของคนคุยที่มีสถานะที่ชัดเจนนะว่าเราคบกับคนนี้อย่างชัดเจนในตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นลักษณะที่ว่าความรักความสัมพันธ์ในตรงนี้ก็ยังจะมีการให้และได้รับ มีการมอบความรู้สึกให้แก่กันอยู่ก็จริง แต่ว่า จะมีความคาดหวังที่มากจนเกินไป จนทำให้เรานั้นก่อเกิดความทุกข์ในความสัมพันธ์ ส่วนที่ไม่ชัดเจนในตรงนี้ก็อาจจะก่อเกิดอารมณ์เนาะ อารมณ์ฉุนเฉียว มีความเป็นตัวตน อัตราความตัว อัตราความเป็นตัวตนนั้นสูง แล้วก็ ก่อเกิด ก่อเกิดอารมณ์เกิดขึ้น แล้วก็มีความรู้สึกหงุดหงิดนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าไปยาก ความสัมพันธ์นี้ไปต่อไม่ได้ นะคะ ทำให้มีความรู้สึกว่า ยากต่อการที่จะไปต่อในความสัมพันธ์ นี่คือความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ โอเค นะคะ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ คนมีคู่นะคะ คนมีคู่ที่ คู่กันแล้วเป็นยังไงเอ่ยนะคะ คนมีคู่นะ ความสัมพันธ์ของคนมีคู่ Three of Pentacles King of Wands Ace of Swords The Hermit แล้วก็ Ten of Pentacles คนมีคู่นะคะ ในตรงนี้นะคะ ก็คือจะมีการพูดคุย หรือจำเป็นต้องมีการพูดคุยเข้ามานะคะ คนมีคู่นะ ถึงแม้ว่าในช่วงนี้นั้นอาจจะดูใน ในสภาวะที่นิ่ง นิ่งก็จริง ไม่ได้มีเหตุการณ์ใดๆเคลื่อนไหวหรือไม่มีสิ่งใหม่เข้ามา แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างในการตัดสินใจนั้น อาจจะดูนิ่งก็จริง แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้น เป็นไปในทิศทางที่เรานั้นรู้และเข้าใจ และก็มีความสบายใจที่จะเป็นอยู่ในในในสภาวะที่นิ่งอยู่อย่างนี้ ถึงแม้ว่าจะนิ่งแต่เรามีความรู้สึกดีให้ต่อกันนะคะ Ten of Pentacles อยู่ตรงนี้ ก็คือเราจะมีการ พูดคุยในบางเรื่องในบางเหตุการณ์ในบางกรณีนะคะ ในตรงนี้นะในกรณีแรกก็คือจะมีการพูดคุยในบางกรณี พูดเฉพาะในสิ่งที่จำเป็น พูดในสิ่งที่เรานั้นสมควรที่จะพูด แต่ในบางเคสในบางกรณีนั้นอาจจำเป็นที่ต้อง พูดหรือเจรจากันให้มากๆนะคะ เพราะว่ามี The Hermit แล้วก็ King of Wands อยู่ในตรงนี้ก็คืออาจจะมีประเด็นอาจจะมีความเข้าใจผิดหรือจะมีการตัดความสัมพันธ์หรือยุติความสัมพันธ์ได้ แต่ว่า ในตรงนี้นั้นมี Ten of Pentacles เรายังมองไม่เห็นถึงการตัดนะแต่อาจจะมีความรู้สึกเบื่อเบื่อแล้วก็เซ็งอะไรตรงนี้ในในในความสัมพันธ์นะคะในบางเคสในบางกรณีเนาะก็คือเราไม่ได้พูดคุยกันก่อเกิดความไม่เข้าใจกันก็เลยทำให้รู้สึกเบื่อรู้สึกเหมือนกับสีสันหรือความความสดชื่นในความ ในในความสัมพันธ์ในตรงนี้ลดน้อยถอยไปหรือความรู้สึกของเรานั้นได้ปรับเปลี่ยนหรือถูกลดทอนนั่นเองนะคะเป็นพลังงานประมาณนั้นเนาะเพราะว่าในความสัมพันธ์ในตรงนี้ถึงแม้ว่าเราจะเป็นคู่กันแล้วก็จริงความสัมพันธ์ยังดูดีเรายังมีความพึงพอใจแต่ความนิ่งในตรงนี้เราจำเป็นต้องเรียนรู้ในสภาวะนิ่งหรือในเหตุการณ์ที่เรานั้นนิ่ง หรือเหตุการณ์ที่ทำให้เรานั้นจำต้องนิ่งในความสัมพันธ์ในตรงนี้เราต้องเรียนรู้ในความนิ่งในตรงนี้ว่านิ่งเนี้ยนิ่ง toxic ไหมหรือนิ่งในพลังงานบวกนิ่งอย่างไรนะคะ ที่นิ่งไปเนี่ยเพราะอะไรนะคะเราต้องเรียนรู้ถึงเหตุและผลถึงความนิ่งถึงความต่างถึงเหตุและผลถึงทุกสิ่งอย่างของทางด้านอารมณ์และความรู้สึกที่เรามีและเขามีและการกระทำของเขาและของเราในตรงนี้เนาะ อืมแล้วก็ปัจจัยต่างๆก็คือเป็นเหตุการณ์เราอาจจะทะเลาะกันไหมหรืออาจจะมีบางปัจจัยหรือมีบางเหตุที่ทำให้เรานิ่งไปหรือไม่เราต้องมีการแก้ไขเกิดขึ้นนะเพราะเราเห็นในตรงนี้บางเคสในบางกรณีไม่ได้พูดคุยกันกำลังมีเหตุมีความคิดว่าถ้าหากเป็นอย่างนี้ต่อไปเราไปต่อกันไม่ได้นะ เราจำเป็นต้องยุติถ้าหากมีการยุติ แต่เราจะยุติโดยดีนะคะในในบางเคสในบางกรณี แต่ในบางเคสในบางกรณีอาจจะมีการที่จำต้องทำความเข้าใจแล้วก็ตัดสินใจทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเข้าที่แล้วก็เป็นไปในทิศทางที่ดีนั่นเองนะคะนี่คือใน เหตุการณ์ของความรักความสัมพันธ์ในรูปแบบของคนมีคู่นะคะแล้วเรามาดูกันนะคะว่าคำแนะนำนะคะคำแนะนำจากหน้าไพ่นะคะของคนโสดก่อนนะคะของคนโสดไพ่อยากแนะนำอะไร นะคะสีสันก็คือคนโสดในช่วงนี้อาจจะเหมือนกับ in love นะในตรงนี้นะคะอาจจะเหมือนกับ รูปแบบ ทุกสิ่งอย่างจะดูสดใส นะคะ เราก็สมควรแล้วนะคะที่คุณนั้นจะได้รับในรูปแบบนี้นะคะ ผู้ควรมากที่สุดเลยที่คุณนั้นจะ ได้รับในสิ่งที่กำลังจะเป็นไปหรือความสุขที่คุณนั้นกำลังจะได้รับในตรงนี้นั่นเองนะคะก็คือคนโสดกำลังจะมีความสุข หรือใครที่ยังไม่มีความสุขในตรงนี้ก็กำลังจะมีนั่นเองนะคะ ส่วนอันนี้นะคะก็คือ ไพ่ใบนี้กำลังจะสื่อว่า พระองค์ทรงทราบดีนะคะว่าคุณนั้นต้องการที่อยากจะสื่ออะไรเนาะเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่คุณนั้นร้องขอคุณจะได้รับนะคะคุณต้องการคู่คุณจะได้คู่คุณ คุณต้องการความสุขคุณจะได้ความสุขนะคะ แล้วก็ไพ่ใบนี้ Stay optimistic about your love life นะคะในตรงนี้นะก็จะคือจะบ่งบอกถึง การที่ว่าคุณนั้นร้องขอในตรงเนี้ยนะคะคุณก็จะได้เนาะในตรงนี้นะคะแล้วเรามาดูกันที่ คนคุยนะคะคนคุย Whispers นะคะเดี๋ยวเราเปิดของคนมีคู่ไปก่อนเลยนะคะอ่ะโอเค แล้วก็คนคุยนะคะ อ่าคนคุยคนคุยมีโอกาสได้แต่งงานนะมี wedding เกิดขึ้น Whisper ในตรงนี้ก็คือเป็นเสียงกระซิบเป็นเสียงภายในเป็นเสียงถึงความรู้สึกหรือเซนส์ที่เรานั้นรู้สึกดีว่าความสัมพันธ์เนี้ยใกล้แล้วนะ อืม เหมือนกับ มี wedding เกิดขึ้นอ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวเราจะมาดูกันตรงที่ว่า ไพ่ใบนี้สำหรับนี้กำลังจะมาบอกอะไรนะคะแต่ที่รู้ๆคนมีคู่อ่ะ คน อ่าคนคุยนะ คนคุยในตรงนี้นะคะมีโอกาสนะคะ คนคุยมีโอกาสที่จะปรับสถานะหรือได้แต่งงานกันนะในตรงนี้นะได้เวดดิ้งนะคะ คนโสดกำลังมีความสุขส่วนคนคุยกำลังได้ได้รับสารหรือได้รับสัญญาณบางสิ่งบางอย่างที่กำลังจะสื่อถึงว่าคุณกำลังจะ ไม่โสดแล้วคุณกำลังจะได้แต่งงานแล้วนั่นเองนะคะ ส่วนไพ่ใบนี้นะคะ ไพ่กำลังจะมาบอกมาบ่งบอกกับคุณได้ว่าสิ่งที่ ก็คือ ไพ่ใบนี้นะคะกำลังจะสื่อถึงการที่ว่าสิ่งที่ คุณขอนะคะ สิ่งที่คุณขอหรือพยายาม อธิษฐานเนาะก็คือ my name is will ก็คือเขาจะคือท่านจะมอบให้คุณนะคะก็คือจะประมาณเหมือนกับ เหมือนกับประมาณอารมณ์เหมือนกับว่าคุณต้องการเพียงแค่ร้องขอนะคะก็คือร้องขอ ร้องขอขอขอแก่ท่านนะคะ ท่านก็จะมอบให้ประทานให้เนาะประมาณนี้นะคะ อืมคลิป ก็คือคุณจะได้รับในสิ่งที่คุณนั้นต้องการหรือปรารถนานั่นเองนะคะ ก็คือคุณปรารถนาที่อยากจะให้ความรักในครั้งนี้สุขสมหวัง คุณก็จะสุขสมหวังนั่นเองเนาะประมาณนี้นะคะ ส่วนต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะ มาดูกันที่ คน มีคู่นะคะ ที่เป็นคู่เป็นครอบครัวกันแล้วนะคะ ในตรงนี้เนาะ ไพ่ใบแรกนะคะ knowledge แล้วก็ passion แล้วไพ่ใบนี้นะคะ ก็กำลังจะบอกกับคุณว่า ก็คือสิ่งที่ คุณนั้นร้องขอนะคะสำหรับคนที่มีคู่หรือเป็นครอบครัวแล้วนะคะ knowledge เนี่ยเนี่ยคือ คือจะเป็นลักษณะของสิ่งรอบกายหรือธรรมชาติ สิ่งรอบตัวบรรยากาศผู้คน หรือสิ่งต่างๆนะคะแวดสิ่งแวดล้อมในตรงนี้นะคะ ก็จะทำให้คุณนั้นมี passion มีแรงดึงดูด มีสิ่งที่คุณนั้น ปรารถนาหรือต้องการในตรงนี้นะคะ ที่ร้องขอเนาะอืมสิ่งที่คุณนั้นชื่นชอบชื่น ชื่นชมหรือปัดหรือแบบ โดนใจในตรงนี้มากที่สุดก็คือแบบ จิตใจคือโฟกัสกับสิ่งเหล่านี้ ยึดติดกับสิ่งเหล่านี้ แล้วร้องขอนะคะ คุณจะได้นะคะ คุณจะได้และ สำเร็จได้มากที่สุดก็คือในสามกองไพ่ในตรงนี้ก็คือจะบ่งบอกถึงว่า สิ่งที่ บุคคลที่เข้ามารับชมในคลิปคลิปนี้นั้นกำลังจะได้รับ ความสุขและสมหวังนั่นเองนะคะ ก็คือไม่ว่าจะเป็นคนโสด คนโสดเนี่ยอาจจะเป็นลักษณะของการที่จะต้องพยายามเนาะที่เราได้บอกไปก็คือจะต้องพยายามที่จะทำให้เขานั้นพึงพอใจและประทับใจ เพื่อที่จะให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นความสุขแล้วก็ เติมเต็มและทุกสิ่งทุกอย่างคุณก็จะได้ในตรงนี้ นั่นเองนะคะ คุณปรารถนาความสุขคุณก็จะได้รับความสุขและคุณก็จะได้รับการเติมเต็ม แต่เพียงแค่คุณนั้นจะต้องมีการพยายามในการที่จะสร้าง แล้วก็พยายามที่จะทำพยายามที่จะแสดงออกไป ให้เขานั้นได้รับรู้ถึงความรู้สึกแล้วก็ให้เขานั้นประทับใจนะคะ ในตรงนี้เนาะส่วนคนคุยนะคะ ส่วนคนคุยในตรงนี้ก็อาจจะเป็นในในลักษณะของ บุคคลที่ชัดเจนแล้วไม่ชัดเจนเนาะไม่ชัดเจนในตรงนี้ก็อาจจะมีการตัดสินใจที่ ที่จะเลิกลาได้ หรืออาจจะมีการแก้ไขหรือปรับเปลี่ยนในตรงนี้ได้นะคะ เพราะว่าเรามองเห็นถึงการที่ว่าคุณมองว่าความสัมพันธ์นี้ไปยากเหลือเกิน แล้วก็ในบางเคสในบางกรณีอาจจะตัดสินใจที่ ที่มองว่ายากก็คือตัดจบก็มีในบางเคสในบางกรณีที่มองว่ายากอาจจะมีการแก้ไขเพื่อที่จะไปต่อ อันนี้เรามองว่าคำแนะนำในตรงนี้ถ้าหากคุณนั้นได้รับการแก้ไขหรือพิจารณาในเหตุการณ์ ที่คุณมองว่าไปต่อกันไม่ได้หรือยากต่อการที่จะไปต่อในตรงนี้ มีโอกาสนะคะ ที่ว่าคุณนั้นลองมองพิจารณาดีๆ และคุณลอง ลองเชื่อเซนส์หรือว่า ลองนำความรู้สึกที่ตนเองมีจริงๆในตรงนี้หรือสัญญาณที่คุณนั้นได้มีในในในความรู้สึกใน ในในลึกๆของคุณในตรงนี้นะคะ ออกมาพิจารณาดูว่า คุณนั้นยังต้องการความสัมพันธ์นี้อยู่ไหมและความสัมพันธ์ที่คุณมองว่ายากนะยากจริงหรือไม่ในตรงนี้เนาะลองเอามาแก้ไขดูนะคะเพราะว่ายัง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 คงพอมีโอกาสอยู่นะคะเพราะว่าในตรงนี้ บ่งบอกถึงว่า จิตใต้สำนึกลึกๆหรือ สัญญาณหรือเสียงบางสิ่งบางอย่างหรือความรู้สึกของคุณในตรงนี้ลึกๆอ่ะคุณยังต้องการอยู่และคุณก็มีโอกาสสูงมากนะคะกับการที่ว่าถ้าหากคุณนั้นยังปรารถนาความสัมพันธ์นี้อยู่และคุณพร้อมที่จะไปต่อในตรงนี้นะคะ ไม่ยอมแพ้ แล้วก็ ไม่ยุติความสัมพันธ์นะคะคุณร้องขอ ที่อยากจะให้ความสัมพันธ์ในครั้งนี้ที่คุณมองว่ายากในตรงนี้สุขสมหวังคุณจะได้ไปต่อนะคะเพราะว่ามี wedding ในตรงนี้ถ้าหากคุณนั้นอดทนและมีพลังงานของการแก้ไขหรือปรับเปลี่ยนในตรงนี้นะคะคุณจะมีโอกาสสูงที่จะประสบความสำเร็จในความในความสัมพันธ์นี้จนถึงได้แต่งงานเลยนั่นเองนะคะเพราะว่าสิ่งที่คุณนั้นร้องขอนั้นกำลังจะนำพาคุณไปสู่การแต่งงานนั่นเองนะคะ หรือคุณอาจจะมีความรู้สึกลึกๆว่าความสัมพันธ์นี้แน่นอนแล้ว ฉันจะได้แต่งงานแน่ๆแล้วอย่างนี้ก็ได้นะคะ และคุณจะสุขสมหวังนะส่วนคนที่ มีคู่แล้วในตรงนี้นะคะที่เรามองว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ดีอยู่แต่เพียงแค่ว่าจำต้องพูดคุยกันเยอะๆนะคะพูดคุยกันแล้วก็ทำความเข้าใจกันให้มากๆเพราะความสัมพันธ์นี้ดูนิ่งเหลือเกิน นะคะจากที่เรานั้นบอกไปว่าจะต้องพิจารณาถึงความนิ่งเนาะพิจารณาว่านิ่งอย่างไรนิ่งเนี่ยนิ่งแบบมีปัญหาไหมหรือนิ่งแบบผิดปกติหรือเปล่าหรือนิ่งนิ่งแบบ ปกติอยู่แล้วปกติเขาก็เป็นคนแบบนี้เราเข้าใจและความสัมพันธ์ของเราก็เป็นแบบนี้มาโดยตลอดแล้วเราก็มีความสุขแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็ต้องพิจารณาดูด้วยว่าความนิ่งในความสัมพันธ์ในตรงนี้เป็นในรูปแบบใดเนาะแต่ไม่ว่ายังไงแล้วก็ควรที่จะมีการสื่อสารมีการพูดคุยนะคะจะทำให้ความสัมพันธ์นี้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะอืม แล้วก็จะทำให้บรรยากาศหรือสิ่งรอบกายหรือในครอบครัวในตรงนี้ มี มีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะแล้วก็จะทำให้เกิดความสุขความอุดมสมบูรณ์หรือความอบอุ่นในในครอบครัวในตรงนี้เกิดขึ้น เพียงแค่เรานั้นจำเป็นต้องมีการพูดคุยหรือสื่อสารกันให้มากขึ้นนั่นเองนะคะ และส่วนในคนคุยนะคะส่วนในคนคุยในกรณีที่ คนคนคุยที่ชัดเจนเนาะก็มีโอกาสนะคะมีโอกาสสูงนะก็คือในในกรณีที่ไม่ชัดเจน ในกรณีที่ไม่ชัดเจนในตรงนี้ ที่ไม่ไม่ตัดไม่ยอมแพ้ก็จะไปต่อนะคะส่วนที่ชัดเจนก็มีโอกาสนะคะในตรงนี้เนาะก็มีโอกาสที่จะ มี ความ romantic feeling นะก็คือความแบบ ความสุขในความสัมพันธ์ แล้วก็มีโอกาสที่จะไปต่อ สู่การแต่งงาน wedding ในตรงนี้นั่นเองเนาะโอเคนะคะนี่ก็คือเป็นพลังงานของ รูปแบบความสัมพันธ์ในสามลักษณะที่เรานั้นทำออกมานะคะก็จะมีประมาณนี้นะถ้าชอบกดไลค์กด subscribe กดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันและกันอย่างนี้ตลอดไปนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ